ตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ตอนกลางคืนแล้ว เด็กดีอย่างเราๆแน่นอนครับ เมื่อถึงเวลาตกดึก สิ่งที่เราจะทำก็คือหนีไปเล่นนอกบ้านนะครับทุกๆคน ดังนั้น เราจะหนีไปเล่น <laughs> เราจะหนีไปเล่นนอกบ้านตอนกลางคืนด้วยกัน เด็กดีกรุณาอย่าเลียนแบบ ไป ฮึ เรามาเดินเล่นข้างนอกกัน อากาศเป็นยังไงบ้าง อุ้ย ชิโร่ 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 ทำอะไรอยู่ตรงนี้โหร ชิโร่ นี่
それ。
นี่ กิ้งได้ด้วย ชิโร่ไม่ธรรมดา เล่นอีก สนุก
白、わたあめ。
นี่เป็นไง
ちんちんかいかい。
<laughs> น่ารักอ่ะ
はいはい。
ชิโร่น่ารักอ่ะ
それ。
<laughs> ชิโร่น่ารักมาก คอมบาวะจานิมาซัง บอกว่าเด็กดี หน้าตีมาก <laughs> ไป อุ้ย ตอนกลางคืนมืดๆนี้มันก็น่าสนุกเหมือนกันนะเนี่ย ปั่นจักรยานได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แฮะ ดอกไม้สวยเนาะ บรรยากาศน่าเดินเล่นอ่ะ มืดๆเงี้ย โอเค เราลองไปสำรวจตอนกลางคืนกันครับทุกคน อุ๊ มีเสียงน้ำด้วย อันนี้อะไรอ่ะ ฮิโร่เก็บ
ほい。
โคโกมิอีกละ ไอตัวหมุนติ้วๆอีกละ ถ้าเราแอบเข้าไปบ้านคนอื่นนี้เราจะโดนดุไหม ไหนลองดูสิ เด็กดีอย่างเราเนี่ย เราก็ต้องไปป่วนอยู่แล้ว ชิราเบรุ ไหนดูสิ เขาบอกว่า โอโทนาริโนะอิเอโนะเกงกันดะ มันเป็นประตูบ้านของคนที่อยู่ข้างๆครับ 勝手に入っちゃいけないことはชินโนสุเกะでも知っているโอ้ย ขนาดชินโนสุเกะก็รู้นะว่าเราไม่ควรที่จะเข้าไปโดยพลการ เพื่อนๆครับ เจ้าตัวคำว่าขัดเตะ ขัดเตะก็คือโดยพลการนะครับ หรือว่าทำอะไรก็ตามโดย ไม่สนใจคนอื่นครับ ดังนั้นขัดเตะพี่ดิวขอแปลว่าพลการก็แล้วกันเนาะ คือทำโดยไม่สนใจคนอื่นนะ ฉันอยากจะทำก็ทำ เนี้ยจะเรียกเป็นคนที่ขัดเตะ เป็นคำคุณศัพท์นะ เช่นขัดเตะนะฮิโตะ ก็คือเป็นคนที่ เอาแต่ตัวเองนะครับ ขัดเตะคันจิเขาประกอบด้วยมือที่ชนะ คนที่อยากจะเอาชนะ เอาง่ายๆเนาะ ให้จะอิเกไนเข้าไม่ได้ โคโตวะเรื่องนี้เนี่ย ชินโนสเกะเดโม ขนาดชินโนสเกะก็ชิเตอิรุ รู้นั่นเองนะครับ โอเค อีเลเนซัม อันนี้ภาคใหม่ใช่ไหม ใช่ครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับ ภาพสวยแน่นอน เหมือนเราดูอนิเมะยังไงอย่างนั้นเลย แล้วบรรยากาศต่างจังหวัดในเมืองอากิตะนะครับทุกคนเหมือนเราได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยบรรยากาศแบบว่า นึกถึงตอนสมัยเด็กอะ ตอนที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดอะนะ เอาไปไม่ได้แฮะเขาบอกว่า夜にกลางคืนนี้ 遠くへไกลๆ行くのはไปเนี่ยやめておこうไม่เอาดีกว่า เขาไม่ให้ไปแฮะโอเค เขาไม่ให้ไปอ่ะอย่างว่าแหละเป็นเด็กเป็นเล็ก5 ขวบ ค่ำขนาดนี้จะออกมาเดินเล่นอีกเนี่ย โฮตาเกะ <laughs> โอ้โหชอบตรงนี้ที่สุดแล้วทุกคนดูสิ เพื่อนๆได้ยินเสียงแมลงเสียงกบเสียงนู่นนี่นั่นไหม ได้ยินเสียงปะ มาเดี๋ยวพี่ริวจะเงียบๆนะเพื่อนๆฟังเสียงนะ ได้ยินเสียงลมไหม เสียงแมลง เสียงสิ่งมีชีวิต นี่มันช่างฮิวเหลือเกิน เหมือนจิตใจกำลังถูกเยียวยา แล้วทุกๆคนก็จะเริ่มง่วงไม่ใช่สิ <laughs> โอ้บรรยากาศตอนกลางคืนแบบอารมณ์ประมาณว่าน่าเดินเล่นมากเลยดูสิทุกคน ว้าว มุมนี้สุดๆอะมุมเนี้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตัวอะไรเนี่ย นี่เนี่ย เอาจับไม่โดนเดี๋ยว
ゆっと。
นี่เนี่ย
はい。
เอ็มมะโคโลกิ ได้ตัวแมลงตัวหนึ่ง ทิกกี้ซังถามว่าเกมชื่ออะไรเกมชื่อクレヨンしんちゃん 炭の町のシロครับ พี่เดียวเล่นเป็นของ Nintendo Switch นะ ระวังผีหลอก <laughs> อากิระซังบอกระวังผีหลอก ประเทศญี่ปุ่นไม่มีผีหลอก มีแต่คนนี่แหละหลอก โอเค อ้าวคุณพี่สาวยังไม่ยอมกลับบ้านอีกเนี้ย เด็กๆไม่ควรจะอยู่นอกบ้านตอนกลางคืนนะ <laughs> ไอเรา5 ขวบแหม พี่สาว พี่สาวบอกว่า夜はกลางคืนเนี่ยโฮตารุโนะฮิคาริが美しいですよねโฮตารุก็คือตัวที่มันเรืองแสงที่ก้นได้ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ หิ่งห้อยหิ่งห้อยใช่ใช่ใช่โฮตารุคือหิ่งห้อยครับฮิคาริก็คือแสงสว่าง อุซึกุชิก็คืองดงามครับ私ฉันこの幻想的な光の研究がしたくてเจ้าตัวคำว่า幻想的なเนี่ยมันเป็นออกแนว พี่ดิวจะแปลภาษาไทยว่าไงดีวะ <laughs> เจ้าตัวคำว่าเกนโซมันแบบออกแนวคล้ายๆกับแบบสวยงามแบบหลอกตาเหมือนอารมณ์มายาอะไรเงี้ย ภาษาไทยเขาพูดว่าไงฮะ ใครรู้บ้างบอกพี่ดิวหน่อย เกนโซมันจะเป็นแบบอารมณ์แฟนตาซีก็แล้วกันอ่ะขอเป็นภาษาอังกฤษ เกนโซเตกิก็คือเป็นแนวแฟนตาซีอารมณ์แบบว่าบรรยากาศแฟนตาซีจังเลยเนาะฮิคาริคือแสงสว่างนะเกงกิวงาชิตะกุเตะ ชิตะกุเตะก็คืออยากจะอะไรอยากจะวิจัยโฮตารุโอ集めているんですกำลังรวบรวมโฮตารุอยู่นั่นเอง
すごいです。
この村のホタルたちはในหมู่บ้านเนี้ยน้องๆน้องๆอะไรนะ หิ่งห้อยここにしか生息していない固有種なんですよว่างั้นเพื่อนๆครับ คือ โฮตารุก็คือหิ่งห้อยในเมืองนี้เนี่ย มันเป็นหิ่งห้อยที่ มีแค่เฉพาะ ในเมืองนี้ครับอาจจะเป็นแบบชนิดอะไรอย่างเงี้ยชนิดหิ่งห้อยหรือว่าไทป์ของหิ่งห้อยพี่ดิวก็ไม่ค่อยมีความรู้นะ ในนี้นะครับซึ่งเขาใช้คำว่าโคยูชุ โคยูชุก็คือเป็นชนิดหรือพันธุ์เฉพาะที่มีในท้องถิ่นเท่านั้น โคยูชุ ปกติชีวิตเราจะไม่ได้เจอคันจิตัวนี้นะโคยูชุจำไว้นะครับก็คือชนิดหรือว่าพันธุ์ที่มีเฉพาะในท้องถิ่นในเมืองนั้นๆนะครับ โอเค
よろしくお願いします。
มาโยโรชิกุอะไรเนี่ย โมชิโฮตารุโอสึกาไมตาระ ถ้าสามารถจับ หิ่งห้อยแล้วแล้วก็私に譲ってもらえませんかกรุณา มอบให้ฉันได้ไหมโอเรวะชิมัสโนเดะจะทำการ ตอบแทน
あなた、それは。
อานาตะนี่เธอโซเรวะนั่นมันอะไรอะตกใจหมด
ちょっと見せていただけますか？
ちょっと見せていただけますかกรุณาขอดูได้ไหม
バッチリ記録しました。
อ๋อเขาบันทึกลงสึกังสินะ โอ้นี่ไงที่เราจับเพิ่มเติมมาได้ 蜂蜜を取るために飼育されている蜂เพื่อนๆครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเซโยมิซึบาจินะครับก็คือผึ้ง แต่ผึ้งชนิดนี้นะครับจะเป็นผึ้งที่ถูกฝึกฝนมาเพื่อที่จะทำการรวบรวมพวกน้ำผึ้งโดยเฉพาะนะครับเขาบอกว่า働き蜂が体内で花の蜜を分解してก็คือเจ้าตัวผึ้งตัวนี้เนี่ย เป็นตัวผึ้งที่เขาเรียกว่าผึ้งทำงานนะเขาก็จะไปรวบรวมพวก ดอกไม้อะไรต่างๆน้ำหวานของดอกไม้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะเอามาสลายย่อยนะครับ ฮาจิมิซุโอะสึกุรุโนเดะแล้วก็ทำการสร้าง น้ำผึ้งนั่นเองนะครับ人間が花の蜜を直接吸ってもดังนั้นถึงแม้มนุษย์จะไปดูดน้ำหวานดอกไม้โดยตรงเนี่ย มันก็จะไม่มีรสชาติของฮาจิมิซุโนะอาจิวาชิไน มันจะไม่มีรสชาติของน้ำผึ้งครับเพราะว่าน้ำผึ้งก็คือเจ้าตัวน้ำผึ้งเนี่ยเขาก็จะไป ดูดน้ำหวานๆของดอกไม้ปุ๊บเขาจะเอามาสลายก่อนรอบนึงแล้วก็ทำออกมาใหม่มันก็เลยเป็นรสชาติของน้ำผึ้งนะครับดังนั้นมนุษย์เราจะพยายามแค่ไหนเราก็ไม่สามารถที่จะ ทำน้ำผึ้งออกมาได้ วงเล็บของแท้นะ โอเค ไหนมีอะไรน่าสนใจอีกไหมเนี่ย พอดีไปจับได้มันจะเพิ่มเข้ามา ที่เหลือเราดูแล้วตัวนี้ไงเพิ่งจับได้เมื่อกี้ ไหนดูซิตัวอะไรเนี่ย เอ็มมาโคโลกิ日本では一番多く見られる大型のコオロギでมันจะเป็นแมลงที่ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะเจอพันธุ์นี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เจ้าตัวโคโลกิเนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยจะเรียกว่าจิ้งหรีดนะครับเป็นจิ้งหรีดอะเนาะ ซึ่งเจ้าตัวเอ็มมะโคโลกินะครับก็คือเป็นจิ้งหรีดที่ตัวใหญ่ครับที่เราจะเจอได้ในญี่ปุ่นちょっと怖い顔をしているหน้าตามันค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงโอซุโนะโคโรโคโรโตยูนากิโคเอวะ ตัวผู้ตอนร้องมันจะมีเสียงโคโรโคโรว่างั้น โคโรโคโรอิจูโนะเมซุโนะไมดะโตะ少し変わるแล้วถ้าไปเจอตัวเมียปุ๊บมันจะร้องเปลี่ยนเสียงครับทุกคน ร้องยังไงวะ ร้องอะไรเนี่ย คือแบบอารมณ์ประมาณว่าเปลี่ยนเพลงร้องอะไรอย่างนี้เหรอ พอปกติก็ร้องเพลงร็อกแล้วเจอสาวปุ๊บร้องเพลงรัก <laughs> จากนี้มาสบอกว่าเสียงดังจากไลฟ์สดพี่ริวนี่เองได้ยินเสียงแมลงใช่ใช่ใช่ นี่แหละบรรยากาศต่างจังหวัดこんばんはひとつさんยินดีต้อนรับนะเลมอนซังสวัสดีนะยินดีต้อนรับครับทักทายทุกคน บรรยากาศต่างจังหวัดนี่มันดีจริงๆโอ้มีตัวใหม่ด้วยแฮะ อาคิอาคาเนะ อันนี้ตัวแมงปอนะ 赤いので赤トンボとも呼ばれるトンボ แมงปอสีแดง คือมันสีแดงเขาก็เลยเรียกว่าแมงปอสีแดงด้วยนะครับヤゴは水中の小さな昆虫などを捕食し ตอนที่มันยังเด็กอยู่เนี่ย มันก็จะจับแมลงเล็กๆมากิน 成虫は農作物の天敵でもあるハエやウンガなどを多く捕食している แล้วพอเขาโตเต็มวัย ก็คือเป็นแมงปอเต็มวัยปุ๊บเนี่ย เขาจะไปกำจัดครับศัตรูของสิ่งปลูก พวกผักผลไม้อะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นแมลงวันหรือว่าเป็นตัวแมลงต่างๆเนี่ย เขาก็จะไปจับกินนะ แสดงว่าเป็นพวกเดียวกันกับพวกเรานั่นเองนะครับ ไหนดูสิ ปลาเรายังไม่ได้จับ ผักก็ไม่ได้เก็บเพิ่ม โอเค
どうぞ。
ชิโนสุเกะซัง คุณชิโนสุเกะこれからもよろしくお願いしますねต่อจากนี้เนี่ยก็ต้องรบกวนด้วยนะこれはちょっとしたお礼ですนี่คือเป็นสิ่งตอบแทนเล็กๆน้อยๆ ได้ตังค์อีกแล้วจ้า โอเคได้60 เยนแล้วไปซื้อไอติมกินได้ไหมเนี่ย โอ้โอ ไปไกลไม่ได้สินะ โดนดุ